เพื่อนๆจ้าดู เนี่ย ดอกทิวลิป อันนี้ถ่ายให้ใกล้ๆเลยเนี่ย เนี่ย ถ่ายให้ทำให้เพื่อนๆดูกัน แต่ไอ้นู้นไปไม่ได้แล้ว ไปได้ไหมสีขาวๆครับ เนี่ย สวยสวย เป็นไง งามไหม สวยงามตามธรรมชาติเลย เดี๋ยวพี่ตู่จะถ่ายให้ดู วันนี้มันอากาศไม่ดีเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ตู่ไปถ่ายสีขาวๆให้ดูนู่นน่ะ ดู เขาทำเป็นร่องไปเลยนะ เห็นไหมนั่น สีเนี้ยสวย ถ้าบานนะ โอ้โห อย่างใหญ่เลยเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปพี่ตู่ ก็ช่วยดูคลิปให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ธรรมชาติจ้า บรรยากาศจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูสีขาวนู่น ฝนมันตกเนี่ย ลุยขี้โคลนเลยนะเนี่ย ดู นู่นนู่น อันนี้เยอะเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ออก เลือกอ้อออกแล้ว อันนี้เขาตัดไปขายแล้ว เหลือแต่ตอ นี่ อันนี้สีขาวเพื่อนๆ ดู นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูสีม่วง อีกสีหนึ่ง นี่ เป็นไงให้ใกล้ๆเลยเนี่ย สวยเชียว ไปดูสีม่วงกันต่อ อยู่ข้างๆบ้านพี่ตู่ข้างๆบ้านใหม่อ่ะ พี่ตู่มาทำบ้าน ยุ่ง อันนี้ไม่ค่อยมีเลยเนี่ย มีบางๆ ไปดูสีม่วงกันเนาะ อุ้ยตกใจหมดนกเป็ด อันนี้ไม่งาม นี่สีม่วงหรือสีชมพู สีม่วงสิ นี่เห็นไหม ขี้โคลนนะ นี่ โอเคนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็ดูให้เต็มตาเลยนี่ นี่ อันนี้สีม่วงก็เยอะเลย พี่ตู่กลับบ้านแล้วจ้า แวะมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันจ้า สีม่วง สีม่วง นู่นนนพี่ตู่ชอบสีม่วง ไปกลับกัน ให้ได้ดูสามสีสวยๆ โอ๊ย ตู่ลุยขี้โคลนเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า <laughs> กลับละ ลงทุนมาลงขี้โคลนขี้ดินให้เพื่อนๆทำคลิปให้ดู ถ่ายให้ดูใกล้ๆเนี่ยอะ นี่ สีขาวอะ โอเคนะจ๊ะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย